โลโล test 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 ภาพขึ้นไหม ได้อะไรเนี่ยโอ้ รับเลย ผมเห็นใครเข้าเกมแวบๆเมื่อกี้นี้ ฮะ ใครอะ ทำไมมันขึ้นให้ผม add วะ อะไรสักอย่าง ผมเล่นตัวอะไรดีเพราะผมจุ่ม stream น้องไว้เดี๋ยวออกไปก่อนเดี๋ยวปิดเสียงไป อืม เตอร์ดีกว่า เออไงล่ะ แชทมันไม่ขึ้น ผมไปดู ในช่องดีกว่า นี่ สวัสดีครับหนึ่งคนคือผมเอง เนี่ยแชทมันควรจะ ขึ้นข้างๆจอปะไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ยตายละแล้วผมเล่นเซอร์เอ้ยผมเล่นเซเลอร์อะไรเนี่ย perk ไม่โหลดเลยอ่ะเน็ตกากจัดอ่ะดูดิ ไม่ไหวว่ะ เน็ตเป็นอะไรอ่ะ ดีนะผมไม่ stream TikTok อ่ะ perk ไม่โหลดเลยเอ้าดูดิเอ้าเอ้าเกมเกม ไปละเกม crash ละ What the fuck เกมเป็นอะไรครับเนี่ยฮัลโหล คือ stream เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ <coughs> แย่จัด สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะ stream เป็นอะไรไม่รู้ คือหลุด หลุดสองรอบแล้ววันเนี้ย หรือมันต้องอัปเดตการ์ดจอ แย่เลย ขอโทษด้วยนะครับทุกคน แต่ผมยังไม่ได้ลงนะ พิมพ์คุยกับผมก่อนก็ได้ ผมขอแบบ อัปเดตการ์ดจอสักครู่ มันเกี่ยวกันไหมรู้เปล่าไม่รู้อ่ะแบบ อ่ะ ลองดู แบบไม่รู้เกี่ยวกันไหมนะ ผมขออัปเดตการ์ดจอแป๊บนะครับ โหลน้อง มายังครับ ยัง ยังไม่มา น้องผมลง stream ละ ผมขี้เกียจเข้าไป stream TikTok มันปลดแบนแล้วนะ ดีนะผมไม่เข้าไปอะแบบ แล้วเกมเป็นอย่างนี้ด้วยวันนี้แย่จัง stream ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ เกมอื่นเล่นได้อะแต่ Dead by ไม่ได้เลย Dead by เล่นไม่ได้เลย แย่มาก คือเข้า Dead by ปุ๊บแบบ stream หลุด ดูดิ stream ต้องออนไลน์เพื่ออัปเดตโปรดตรวจสอบการเชื่อมต่อเครือข่ายและลองอีกครั้ง อ่านั่น เน็ตเน่ามากเลย แย่ เซ็งเลย <coughs>